ลืมกดไฮไลท์นะคะ ขอกดไฮไลท์แป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะน้องสาวกดไลค์ที่ 4 นะคะ ขอบคุณนะคะลุงป้า คุณป้าแฟมิลี่ขอบคุณนะคะกำลังใจ สวัสดีค่ะแม่อ้อยนะคะ จากลุงป้า ลุงป้ามาทานผลไม้นะคะ วันนี้ขอล้างหลังบ้านนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน สวัสดีค่ะช่างโจจากลุงป้าดีจ้าช่างโจจากพี่รัตนะคะ สวัสดีค่ะคุณวิรัตจากลุงป้านะคะ ได้ยินชัดเลยลูกสาววีฟขอบคุณนะคะแม่อ้อย ได้ยินฮอดอุตรดิตถ์ครับ <laughs> ว่ามันบ่ได้ยินเสียงนะย่านลืมย่านปิดเสียงไว้นะ ก็เลยถามไว้ก่อน สวัสดีค่ะ คุณมีตังนะคะ จากลุงป้า สวัสดีค่ะ คุณหวานเจี๊ยบนะคะ จากลุงป้านะคะ <coughs> เครื่องนี้ทำไมอ่านยากจริงเนาะ เจ้าลุงป้านะคะ จากพี่รัฐ สวัสดีค่ะลุงป้าจากแม่อ้อยนะคะ น้องวิฟสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ พี่เจพรขอบคุณนะคะ พี่เจพรแมมให้กำลังใจนะคะ สวัสดีครับน้องชายบ้านน้อยสวนยางนะคะ จากลุงป้า พี่เพนครับจากเพื่อนโจลุงป้าจากพี่หวาน สวัสดีจ้าพี่วิฟน้องปุ้ยขอบคุณนะคะแม่น้องปุ้ยแวมให้กำลังใจมาทานผลไม้นะคะ น้องปุ้ย แม่อ้อยบ๊ายบายนะคะ จากพี่เจพรนะคะ สวัสดีค่ะเจพรจากลุงป้านะคะ น้องโจบ๊ายบายนะคะ จากพี่เจพร พี่เจพรครับ จากเพื่อนโจนะคะ AST สวัสดีค่ะ จากลุงป้ากำลังใจจากน้องปุ้ยขอบคุณนะคะ น้องปุ้ย สวัสดีค่ะน้องเจพรจากแม่อ้อยนะคะกำลังใจจากน้องปุ้ยรัวๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องปุ้ยพี่เพนไม่ไหวจากพี่เจพรนะคะ แม่อ้อยสวัสดีจ้าจากน้องปุ้ยหวานเจี๊ยบไม่ไหวจากพี่เจพรนะคะ มดขึ้นมดขึ้นใช่ไหมมดขึ้นใช่ไหมน้องปุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะน้องสาวเมื่อตอนเที่ยงพี่เพนก็ทานแตงโมเหมือนกันค่ะ ใช่ค่ะพี่เพนช่วงนี้มันอากาศมันจะหนาวแตงโมมันจะหวานเนาะแดงด้วยนะคะ พี่สาว มันน่ากินนะแตงโมช่วงนี้ <coughs> มันไม่เหมือนหน้าร้อนเนาะถ้าสงกรานต์แตงโมมันจะฉีดยาอะไรประมาณนี้เนาะไม่ค่อยจะชอบกินเท่าไหร่ช่วงสงกรานต์หน้าร้อนแตงโมมันจะเสียไวเพราะเขาฉีดยา ถ้าเรากินหน้าหนาวมันจะเป็นแตงโมธรรมชาตินะพี่สาว จ้าเจ๊พรนะคะ จากพี่รัฐ ATS นะคะจากพี่เพื่อนโจนะคะ เจ๊พรจากพี่หวานนะคะ คุณวีรัตน์บ๊ายบายจากเจ๊พรนะคะ น้องวิทย์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ถาขอบคุณนะคะพี่ถาอันนี้มีฝรั่งมีแตงโมนะพี่ถา เจ๊พรสวัสดีค่ะจากพี่ถานะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ จากพี่เจ๊พร สวัสดีค่ะ คุณวิรัตจากแม่อ้อยนะคะ คุณหวานเจี๊ยบสวัสดีค่ะนะคะ จากพี่ถาพี่ถาไว้ไหว้จากพี่เจ๊พรนะคะ พี่ถาจากพี่หวานนะคะ พี่อ้อยสวัสดีค่ะจากพี่ถานะคะ สวัสดีค่ะน้องถาปณีนะคะ จากแม่อ้อย พี่ถา <coughs> พี่ถาปณีครับ <coughs> จากเพื่อนโจนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ <coughs> พี่ถาครับจากเพื่อนโจนะคะ น้องโจสวัสดีค่ะจากพี่ถาปณีนะคะ อยากกินแตงโมจ้ามาค่ะ น้องปุ้ยมาทานด้วยกันค่ะ แตงโมค่ะ <coughs> หวานนะคะ แตงโมแดงด้วยนะคะ น้องปุ้ย สวัสดีมารวมค่ะ พี่ๆนะคะ จากน้องปุ้ยนะคะกำลังใจจากน้องปุ้ยนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องปุ้ย เดี๋ยวขอเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องอ่านนะ เครื่องนี้มันเลื่อนไม่ค่อยไป ปลาสลิดบางบ่อมาแล้ว